สวัสดีครับผมเก่งชาลีฟนะฮะ วันนี้ก็มีรถเข้าไร่เข้าสวนแท้ๆครับ นี่นะครับผม นิสสัน SD23 ครับสี่ตา สีเขียวตองสดใสครับ ภายในยังสวยเลยนะครับผมรถไม่มีผุนะครับ เกขึ้นทุกอย่างนะครับผม ความร้อนเกน้ำมันนะฮะขึ้นหมดนะครับ คันนี้ใส่คอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะขุมพลังครับผม LD 20 Turbo ครับ นิ่งๆเลยนะครับผมแรงๆเลยฮะ ฝาแดงก็ฝาแดงเลยครับ วาล์วไม่เคกนะครับ ไม่มีไอไม่มีดันนะครับ นี่นะน้ำนิ่งๆเลยครับ LD 20 Turbo ลงเล่มเรียบร้อยครับผม เสียงเพราะๆเลยนะครับ พร้อมลุยครับคันนี้พร้อมลุยเลย ยางก็ยังดอกลึกอยู่นะครับ นี่นะฮะล่องกระบะครับ แข็งๆเลยนะฮะรุ่นนี้ เจอเครื่องดีๆเข้าไปด้วยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะฮะคันนี้นะครับ ถ้าใช้งานในไร่ในสวนนะฮะบอกได้เลยคุ้มมากๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีมากครับนี่นะผมเปิดฝาน้ำทิ้งไว้นะครับ ไม่มีไอไม่มีดันเครื่องสดจริงๆครับผมตัวนี้จอมอึดอยู่แล้วครับ LD 20 โบโรงงานนะครับโบมากับตัวนะครับไม่ได้ใส่นะ สวยเลยครับถือว่าเก็บไว้ในสภาพนี้ได้นี่ เจ้าของรักษาดีนะครับ วิ่งดีครับ สีสันก็โอเคครับ มีร่องรอยของการใช้งานบ้าง กระจังหน้านี้แท้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ผมอยู่ที่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเก่งชาลีฟครับ เบอร์โทรก็ 086 ครับ 1111781 นะครับ ดูรถกันได้ คอดูรถกันก่อนได้นะครับผม ลูกค้าบางท่านถามว่าส่งไหม ผมส่งรถสไลด์อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เอาไว้เข้าไร่คุ้มครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ที่หน้าเพจนะครับผม ขอบคุณมากครับ